ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆท่านวันนี้และขอบพระคุณคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลมากๆค่ะ อยากจ่ายเท่าไหร่ดีคะ อือหือค่ะเดี๋ยวคราวหน้าค่ะน้องๆบอกคราวหน้า คราวหน้าอีกสองปีข้างหน้าน้องๆรอสองล้านบาทค่ะ
สองล้านสองล้านหากำลังใจช่วย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหญิง
ขอบพระคุณค่ะ
ปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลนะครับ
ค่ะขอบพระคุณน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวรับประทานอาหารกันต่อได้เลย
ได้เลย
ถ่ายรูปรวมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะขออนุญาตเป็นจับรางวัล อีกสักนิดหนึ่งดีไหมคะ
ได้ครับดีครับ
จับสองฉลากในช่วงที่สองเพื่อที่จะได้มีเวลาในการที่นำชื่อขึ้นบนเวทีอีกสักนิดหนึ่งค่ะ
เพราะรางวัล รางวัลเราเยอะเหลือเกินอย่างที่เรียนเราต้องใช้รถบรรทุกขนนะครับ กราบขอบพระคุณครับ
ขอซื้อต่อได้ไหมทีวีอ่ะ ห้าหมื่น เว้ย